ทำไมลูกค้าถึงอยากมาตัดผมกับช่างใหญ่ครับเนี่ย
ก็เคยมาตัดคนนี้คนที่สาม
แล้วเป็นไงบ้างอะสองครั้งแรก
ก็ ก็เลย <laughs> ไม่อยากไปที่อื่น
มัน มันก็เลยต้องมีครั้งที่สามใช่ไหม
ค่ะ
ตัดสองครั้งแล้วต้องมีครั้งที่สามคือซื้อซ้ำ
ค่ะ อืม
มันดียังไง
เดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้องมีครั้งที่สี่
มันมันดียังไงตัดผมกับช่างใหญ่
มันก็ดีก็ดูก็สวยค่ะ
เหรอ
อืม
แล้วมันต่างจากตัดที่อื่นยังไง
ต่างจากที่อื่นยังไงไม่ถูกใจตัดไม่ถูกใจ
เหรอ ทั้งที่ทรงเดียวกันใช่ไหม
ค่ะ
แล้วผมลูกค้าเนี่ยทำไมมันสีมันสวยจังเลยเนี่ยสีเดียวกับช่างใหญ่เลย
<laughs>
คือช่างใหญ่ขาวดำ
อืม
ลูกค้าก็ขาวดำเหมือนกัน <laughs> แต่ขาวดำสวย
<laughs>
เทามีเทาด้วย
อย่างนี้เขาเรียกอะไรสีดอกเราหรือเปล่าคะ
ครับถ้าดอกเรามันต้องจั่วเลย
เรา
ดำไม่มี
อ๋อ
อันนี้น่าจะดอกเรารุ่นใหม่
อืม
<laughs> ข้างหน้านะครับช่างใหญ่ก็ตัดสไลด์มาม้าปัดปัดให้ลูกค้านะ ลูกค้าบอกว่าอยากได้ม้าสองชั้นนะคือชั้นแรกสั้นก็จะมีเส้นสั้นเส้นยาวนะแล้วก็ชั้นที่สองก็จะยาวลงนิดนึงนะครับแล้วก็ปัดปัดลูกค้าไม่ต้องการยกยกกระบังอะไรทั้งสิ้นเลยนะต้องการให้ได้ให้เข้าทรงก็พอช่างใหญ่ก็วางทรงให้ กรอบทรง ปิดหูครึ่งหนึ่งนะครับ ครึ่งหนึ่งแล้วก็สไลด์ปลายบางๆครับจอนก็ต้องซ้ายขวาเท่ากัน นะครับส่วนรากไทรเนี่ย ให้มีหน่อยหนึ่งประมาณสักเซนเดียวแล้วก็สไลด์บางๆนะครับ ได้ตกลงคุยกับลูกค้าแล้วนะครับแล้วก็ ไล่ layer ตั้งแต่ชั้นที่หนึ่งนะครับเก้าสิบองศา ถึงชั้นที่สามนะบริเวณ กลางใบหูนะ ให้มันทิ้งโค้ง slope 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 ไป นะครับมาถึงจุด ด้านซ้าย ก็มีรากไทรเหมือนเหมือนเดิมนะ แต่เพิ่มเติมคือเรื่องความทุยนะสำคัญมากเลย ทรงนี้นะครับ พอยาวเนี่ยผมมันจะกระเดิดจะบิดตัวนะบินนะ ครับตามที่รูปที่ช่างใหญ่ถ่ายไว้ก่อนตัดเลย เราก็ยกทุยขึ้นแล้วก็ตัดให้มันกระชับทรงนะ ความยาวสามนิ้วครึ่งนะครับรอบศีรษะเลย ข้างบนอาจจะสี่นิ้วนะบริบริเวณข้างบนเพื่อจะทิ้งโค้งนะ ถ้าสามนิ้วมันสั้นไปมันทิ้งโค้งไม่ไม่มาถึงนะ ซ้ายขวาก็ตัดให้มันหวานให้มันให้มันหวานแล้วมันซอฟต์เป็นธรรมชาติข้างบ้านเขาชมไหมลูกค้า
ค่ะ
เพื่อนๆข้างบ้านเขาชมไหม
อ๋อตอนนี้ย้ายย้ายมาอยู่ที่ใหม่ยังยัง
อยู่ที่ไหน
มาอยู่เขตดอน
อ๋ออยู่ฝั่งดอนเมือง
ค่ะ
อืมก็เลยยังไม่ได้มีเพื่อนบ้านเยอะเท่าไหร่
อืม
ก็กายภาพกายภาพไม่ทั่วนี่
อืม
ก็เดินเหินออกกำลังกายบ่อยๆนะ โอเค ก็สำรองจองคิวมาได้นะครับ ถ้าอยากจะตัดผมทรงนี้ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ แปด สาม เก้า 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 และ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก สอง สาม สี่ ร้านตั้งอยู่ปากซอยพหลโยธิน ห้าสิบสอง ครับตรงข้ามตลาดสดยิ่งเจริญ เขตสายไหมกทมนะ ชมแล้วช่วยช่างใหญ่กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย เพื่อเป็นกำลังใจครับ ช่างใหญ่จะไปหนึ่งล้าน subscribe นะ ตอนนี้ได้มา สองแสนสามหมื่น subscribe นะ ผู้ติดตาม ก็จะไปถึงล้านก็พอแล้วแหละนะครับ นี่ลาไปก่อน บ๊ายบาย
เขาชื่อช่างใหญ่เพชรมหาชน ทุกคนเคารพจับผมตามสั่งหล่อขนาดนี้ทำให้ดูดี ใครๆก็มาไม่ว่าหญิงหรือชาย ช่างตัดผมคนเก่งไม่มีใครเกิน งานของเขาเด็ดทุกทรงตกแต่งไฟบนหัวรองเท้าน้ำปลาดุกเธอจริงๆนะต้องมาตัดกับเขา ช่างตัดผมคนเก่งไม่มีใครเกิน งานของเขาเด็ดทุกทรงตกแต่งไฟบนหัวรองเท้าน้ำปลาดุกเธอจริงๆนะต้องมาตัดกับเขา เขาเป็นยูทูบเบอร์คนดังวัน